ครับทุกคน นี่นะครับคือบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่จุดกลางเต็นท์ดอยปุยนะครับ เลยดอยสุเทพมานะครับ จะมี จุดกลางเต็นท์เป็นของอุทยานนะครับ สวยงามมากๆ สามารถเห็นวิวเชียงใหม่ทั้งเมืองเลยนะครับ และนี่นะครับทุกคนก็ เป็นช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็น มีไอออกปากด้วยนะครับ ดูดี ถ้าเรานะครับเอาเต็นท์มาเองก็เสียค่าบริการ 40 บาทนะครับ แต่ถ้าเรามาเช่าเต็นท์ของอุทยานอยู่ที่ 220 บาทนะครับ ถ้าเอาเครื่องนอนด้วยก็ชุดละ 70 บาทนะครับ บรรยากาศนะครับ ก็จะเห็นวิวภูเขาป่าไม้นะครับ อากาศดีมากครับ หนาวคนเย็นมากช่วงเย็นๆนะครับ หลังพระอาทิตย์ตกนะครับ วิวก็เห็นเส้นขอบฟ้าเลยนะครับ มีวิวภูเขานะครับ แล้วก็สามารถมองเห็นวิวเชียงใหม่ด้านล่างนะครับ อากาศคือดีมาก อันนี้คือเป็นต้น ซากุระเมืองไทยหรือต้น พญาเสือโคร่งกำลังบานนะครับ ประมาณ 40% แล้วนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นยามเช้านะครับ ก็คือพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ สวยมากๆนะครับ ก็เดินชมบริเวณรอบๆนะครับ ห้องน้ำอะไรก็สะดวกสบายดีนะครับ เราสามารถนำเต็นท์มาเอง นำอาหารมาเองนะครับ แล้วเราก็ต้องนำขยะกลับไปบ้านนะครับ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะครับ บรรยากาศที่นี่ถือว่าดีมากนะครับ ไม่ไกลจากในเมืองเชียงใหม่เท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้นะครับ บริเวณนี้ยามเช้าตอนที่พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นนะครับ บรรยากาศดีมาก เราก็มาชมพญาเสือโคร่งกำลังบานนะครับ ซากุระเมืองไทยสวยมากๆนะครับ กำลังผลิดอกบานนะครับ ประมาณ 6-70% นะครับ คาดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะบานเต็มแล้วนะครับ